ก่อนนะพี่นะ
ได้ครับ
ลอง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 ดูก่อนว่า เล่นง่ายขึ้นไหม เสียงมันกังวานขึ้นไหมอะไรเงี้ย
โอ้โหเจ๋วเลย
อันนี้ก็ปรับเงาอะไรให้ใหม่ก็คือทำสีใหม่เกือบหมดเลยพี่
อืมเยี่ยมเลย
กริปเลยกริปเลย
เดี๋ยวพี่หาคลิปก่อน
ถ้าเกิดพี่เห็นตอนที่พี่เสกโพสให้ก็เป็นภาพตอนขัดเลยพี่
อันนี้อยู่ฝั่งนี้นะ
แต่ชั้นล่าง
นะ
นี่วันวันมาส่งกับวัน
ไอ้นี่ไอ้นี่อยู่ข้างล่าง
กับวันมาส่งนี่แต่งตัวไม่เหมือนกัน
ตัวเล็กอยู่ข้างบน
ได้
เลยนะ
อันนี้ ไอ้ตัวเล็กนู้นนะแต่ว่าไอ้ตัวเล็กที่เราใช้ทุกวันเนี่ยไม่ไม่ต้องใช้
แก้ให้หมดทั้งวงจรทั้งอะไรหมดเลยพี่
ให้มันพักผ่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หาคลิปก่อนนะ
ปิ๊กปิ๊กผมก็ได้
ดูอันนี้ไว้ตรงนี้
โอเคครับ
อันนี้ อันนี้จะเป็นตัวเมน ไม่ต้องก็ได้เพราะว่าเราใช้เปียโนข้างล่าง
มันมีตัวปิดด้วยใช่ไหมน้อง
ตัวปิดตัวปิดมัน
พี่ไม่มีไม่มีใช่ไหม
เออ
ไม่มี
โอเคแค่นี้
เดี๋ยวใส่กล่องใหญ่
ใช่ใช่ครับ
มันจะมีกล่อง
ไม่งั้นเดี๋ยว feedback มันจะมาเยอะเลย
กล่องใหญ่มันจะมี เนี่ยเวลาเราขนไปใส่กล่องใหญ่ เราก็ไม่ใส่นี่ มันมีกล่องใหญ่
ไม่ไม่เหนียวแล้ว
เพิ่งไปทำมาเรียบร้อยแล้ว
เลกเกอร์ไม่เหนียว
หนักที่หาย
วัดวัดอะไรวะ
นะ
อะไรวัดอะไรวะ มันได้วัด
ใส่ลองใส่ดูแล้ว แต่ว่า ถึงเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตจริงอาจจะใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะ
วันไหน
งานจ้าง
งานจ้างเหรอ
ใช้ตัวเดียว
จ้างใครได้
ถ้าวันไหนต้องกินก็ใช้ตัวเล็กตัวน้อยตัวนั้น
ไปแล้ว
ไอ้สัตว์เสียเงินมาเป็นหมื่น พอใจพอใจ เมื่อวานได้ทิปมาสองร้อยอ่ะรู้เรื่องเลย ก็ให้ ให้
ไม่ได้สักบาท
ให้พี่ไป พี่มันแจกวะ ไอ้สัตว์ยึดเลย
แจกให้นี่ดิ เดี๋ยวตังค์ให้นี่
เอาสมพรไม่ไป นี่มันไม่มาเลยเมื่อวาน
งานเยอะงานเยอะ รู้
ไม่ยอมมา
วันที่แปดโมง
เหรอ
ทำงานเก่งไงแปดโมง
เมื่อวานพี่รัฐก็บอกว่ามึงเมาเปล่า โอ้ไม่เหลือแล้ว
ชอบผมสนิทกัน
เดี๋ยวเบียร์ครับเนี่ย เพื่อจะ ร้อน
เฮ้ย
เพื่อ
อันนี้เดี๋ยวเสียบให้อันนี้เสียบได้เลย
นี่เราใช้แจ็คอะไรหรือแจ็คเอา
ต้องแจ็คเอา
เยี่ยมเลยเนาะ
ต้องแจ็ค
ขอบคุณมากเลยครับพี่ขอบคุณมากครับพี่
อันนี้
แอร์บอลไอเนี่ยของสั่งให้หมดเลย
เซลนะ
อืม
อ่า
อันนี้คือ
สวยงามมากเลย
นี่ฮะลายไม้แต่ก่อนช่วงนี้มันเป็นอะไรพี่มันเป็นแบบฝ้าใช่ไหมพี่
ช่องโน ช่องโน
อืม
ไม่มีเห็นลายไม้เลย
โนโน
ไม่เห็นเลย
ตอนนี้ก็
ตัวอันตัวละช่อง
ตัวละช่องพอเดี๋ยวไปช่องเยอะ
ใช่
ปกติทำมาอยู่สองเดือนพี่
ของมา
นี่ทำให้พี่ภายในสี่วันอ่ะสี่วันคือแบบไม่ต้องนอนเลย
โอ้เยี่ยมมากเลย <laughs> ขอบคุณมากนะ
สันดานนะ
ใครจะไปซื้อโง่เอาไปได้
เดี๋ยวพี่จะให้เอาตัวที่พี่เล่นน่ะไปเปลี่ยน volume ให้พี่หน่อย
ได้ได้ได้วันนี้ก็มานะพี่นะ
เหรอ
วันนี้ผมเตรียมอุปกรณ์มาด้วยเนี่ยพี่
เออเปลี่ยนให้พี่เลยก็ได้นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาสายเข้าสองชั้นมาดีกว่า
เดี๋ยวนั่งเปลี่ยนห้องนี้เลยเนี่ย
นะ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยงั้นน่ะ
อย่างนี้มันมันเหลื่อมไป
มันคือตัวนี้เลยหรือเปล่าครับ
มันคือตัวนี้แหละที่พี่เล่นประจำนี่แหละ
แล้วมันเกะกะ
แล้ว
แล้วก็
ด้วย
แล้วผมก็เอาตัวของพี่มาด้วยก็คือตัวตัวนี้
เออเดี๋ยวพี่พี่จะเล่นตัวนี้ไปก่อน
งั้นเอาเอาเอาสายสะพายออกดีกว่า
แต่ว่า อ่าเดี๋ยว ได้ได้ได้
ถูกป่ะ
แต่กำลังคิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล็กก็ได้ว่ามันจุกสายสะพายของพี่เสกนะพี่อ่ะมัน
ไม่ได้ใช้สะพาย
เออ
เป็น
ใส่ได้ไหม
มันเป็นมันเป็นมันต้องเปลี่ยนนะพี่มันต้องเปลี่ยนจุกสายสะพายก่อนอ่ะเพราะว่าจุกมันเป็นมามาตอนแรกเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อเหรอโอเคโอเค
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนต้อง
ยกมันใหญ่
งั้นเปลี่ยนไปเลยไหมพี่ เปลี่ยนเลยก็ได้นะพี่
ได้เลยได้เลย
เอาปลั๊กออกมา
เปลี่ยนเปลี่ยนสิ
เปลี่ยนเลย
ตัวเหยียบไม่ต้อง
โอ้ย
นี่ตัวนี้ผมเอามาให้พี่เนี่ย โอ้ประเดิมลิลิกก่อนแล้ว
ได้เดี๋ยวพี่ลองเล่นเดี๋ยวพี่ลองเล่น
นี่ผมซื้อเพราะว่านี่เอาตังค์เงินเก็บเงินเก็บส่วนตัวมาเลยเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเรากลับรถก่อน
เนี่ย
เพราะเดี๋ยวเราใช้สองแผ่น
อ้าว